The Dew Story. Lao Pai Rue.
สวัสดีครับ ผมดิวเอชอาร์ข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้นะ มีคนอยากให้ผมเล่าเรื่อง Talent Management ให้ฟัง จริงๆแล้วเนี่ย Talent Management ถ้าสมมุติเราจะเอาแก่นของมันจริงๆเนี่ย หรือคีย์หลักสำคัญจริงๆในการคัดเลือก Talent ขององค์กรเนี่ยครับ มันจะมีสองแกนนะ สำหรับผมนะ มันมีสองแกนหลักๆที่เราควรจะต้องเอามาประเมินพนักงานของเรา หรือประเมินพนักงานในองค์กรนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วบริษัทจะทำแบบนี้นะครับ แกนที่หนึ่งอะคุณนึกภาพตามผมนะ ยังไม่ต้องนึกแล้วกันว่ามันเป็นแกนไหนอะไรยังไงนะครับ เรื่องที่หนึ่งเนี่ย แน่นอนฮะ เรื่องของผลงานนะ เรื่องของ performance ซึ่งไม่ใช่แค่ปีเดียวนะ การที่คุณจะมั่นใจว่าพนักงานคนนั้นเนี่ย talent ก็คือกำลังหลักสำคัญขององค์กรได้เนี่ย ผมว่ามันต้องมีอย่างน้อยสัก สองสาม ปีอะนะ อย่างน้อยสัก สองสาม ปี คือให้มั่นใจนิดนึงว่าเขาสามารถสร้างผลงานได้อย่างคงเส้นคงวานะครับ เพื่อที่จะได้คัดมาเป็น talent ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นในแกนของผลงานเนี่ย ผมมองว่าย้อนหลังสัก สาม ปีอะนะ คือผมยังเชื่ออย่างนี้นะว่าเอ่อการเรียนรู้ของคนเนี่ยครับ มันมีช่วงเวลาของมันนะ สมมุติเราเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย พอเข้าไปทำงานในช่วงปีแรกเนี่ย สมมุติย้อนกลับไปในสมัยตอนที่ผมจบใหม่ๆเนี่ย ช่วงปีแรกยังไม่ค่อยรู้อะไรนะ ก็คือเป็นการทำแบบลองผิดลองถูก ถ้าไม่เจอพี่เลี้ยงที่ดีนี่ไปเลยนะ นะ พอช่วงปีที่สองเนี่ย จะเริ่มทำงานได้แล้ว คือเริ่มคุ้นเคยกับที่ทำงาน เริ่มคุ้นเคยกับสภาพการทำงาน เริ่มคุ้นเคยกับการทำงานนะ เพราะฉะนั้นช่วงปีแรกถามว่า โอ้โห จะมีไหม ก็อาจจะมีนะ คนที่แบบมาถึงปุ๊บ โอ้โห ประเมินได้แบบยอดเยี่ยมอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนโดยส่วนใหญ่ก็จะประเมินได้อยู่กลางๆนะครับ พอช่วงปีที่สองเนี่ยเป็นช่วงที่ทำผลงานได้ เริ่มทำผลงานได้บ้าง ช่วงปีที่สามก็คือเป็นช่วงปีที่พร้อมทำผลงานได้แล้ว แต่แน่นอนครับ ในเมื่อขึ้นชื่อว่า Talent เขาอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยผมก็เลยบอกว่าเราควรจะต้องใช้ระยะเวลาในการประเมินผลงานเนี่ย หรือเอาผลงานมาคิดเนี่ยย้อนหลังไปสัก สองถึงสาม ปี อันนี้คือแกนแรกนะจำให้ได้ก่อน แกนที่สองที่จะต้องส่วนใหญ่เอามาพิจารณาก็คือศักยภาพในการเติบโต ศักยภาพในการไปต่อ เพราะขึ้นชื่อว่าถ้าเป็น Talent หรือกำลังสำคัญในองค์กรนะครับ เราไม่ได้มองที่ปัจจุบัน เรามองคนคนนั้นในอนาคต เขาจะเป็นกำลังหลักสำคัญในอนาคตให้กับองค์กร เพราะฉะนั้นศักยภาพที่เราจะเอามาประเมินเนี่ย สำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่ เรื่องของ competency ในงานที่เขาทำในปัจจุบัน จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องมองไปให้ถึงเรื่องของ competency ก็ศัพท์ เอช อาร์ นิดนึงนะ competency ที่จำเป็นในอนาคต นะถ้าคุณลองไปดูอ่ะมันมันเคยมีออกมาโพสต์กันแล้วแชร์กันเยอะมากนะว่าเอ๊ะมีทักษะอะไรบ้างที่จำเป็นในอนาคตสำหรับคนในอนาคต มีเรื่อง critical thinking มีเรื่องผมจำได้ไม่หมดนะมีอยู่สิบตัว คือผมก็พยายามจะทำแต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะฮะเพราะนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะประเมินศักยภาพของใครคนใดคนหนึ่งนะครับเราไม่ได้ประเมินในปัจจุบัน คือเรามองไปในอนาคตแต่ว่าเราก็ต้องเอาข้อมูลในปัจจุบันนั่นแหละมาเป็นตัวประเมินนะพูดให้ถูกแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เราเลือกที่จะเอามาใช้ในการดูว่าจะเป็น talent หรือไม่เป็น talent เนี่ย มันก็เลยไปดูเรื่องของการประเมิน competency ซึ่งในการประเมิน competency เนี่ยนะ competency คือรวมทั้งหมดนะความรู้ทักษะความสามารถทัศนคตินะนี่เรียกว่า competency competency เนี่ยมันก็จะแบ่งได้อีกว่ามี core competency ก็คือเหมือนกับวัฒนธรรมองค์กรหรือค่านิยมขององค์กรหรือคุณค่าหลักขององค์กรนั่นแหละ คนที่เป็น talent ควรจะต้องมีค่านิยมเดียวกับองค์กร พูดกันชัดๆแบบนี้นะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยค่านิยมตรงข้ามมันไม่น่าจะเป็น talent ได้เพราะว่าอะไรทำงานแล้วขัดกัน นะ ควรจะมีค่านิยมเดียวกับองค์กร แล้วก็มีอีกอันนึงที่เรามักจะแยกออกมานะครับมี core competency และค่านิยมหลักขององค์กร managerial competency คือค่านิยมเออไม่ใช่ค่านิยม competency สำหรับคนที่จะอยู่ในระดับจัดการก็อาจจะมีเรื่อง people management มีเรื่อง leadership มี mindfulness มีอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน อันที่สามก็จะเป็น functional competency ก็คือ competency ที่เหมาะกับตำแหน่งงาน เพราะฉะนั้น จำไม่ได้นะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะประเมินอยู่สองอย่าง ประเมินด้วยผลงานย้อนหลัง สองถึงสาม ปี หรือบางที่อาจจะห้าปี แล้วก็ประเมินที่ศักยภาพในการไปต่อ พูดอย่างนี้ดีกว่า นะศักยภาพในการไปต่อ ทีนี้ โดยส่วนใหญ่ละนะพอประเมินอะไรมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะแบ่งคนออกมาเป็นสี่ช่อง ใหญ่ๆนะครับนี่คือแก่นของมันนะคือสี่ช่องใหญ่แต่ว่าบางที่เนี่ย อาจจะไปใช้แบบ เก้าช่อง บางที่ใช้หกช่องอย่างของผมในปัจจุบันเนี่ยใช้อยู่หกช่องแต่แก่นของมันเลยจริงๆเนี่ยสี่ช่อง ผมคิดอย่างนี้นะ มีอยู่สี่กลุ่มของพนักงานฮะ พนักงานกลุ่มที่หนึ่งที่จะเป็น talent ก็คือคนที่มีผลงานสูงกว่า ที่คาดหวังมาโดยตลอด หรือสมมุติอ่ะประเมินสามนี่คือได้ตามที่คาดหวัง เขาได้สี่มาสองครั้ง ในสามปีอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องติดกันก็ได้ นะครับแต่ให้รู้ไว้ว่าเป็นคนที่มีผลงานสูง มีศักยภาพในการไปต่อสูงพวกนี้คือ talent นะครับจะต้องทำยังไงกับ talent ต่อถ้าเราเคยได้ยินก็จะมีคำว่า fast track พวกนี้จะได้รับการพัฒนา อย่างเข้มข้น เพราะว่านี่คือกำลังหลักสำคัญขององค์กร พวกนี้อาจจะพูดกันตามตรงแบบไม่อายปาก <laughs> ไม่เกิดไม่ต้องไปเกิดดราม่านะครับ พวกนี้ก็จะได้รับสิทธิพิเศษ อะไรค่อนข้างมากนะ ขึ้นเงินเดือนจะได้เยอะนะ ได้ไปเรียนนู่นได้ไปเรียนนั่นได้ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะ คุณก็ ถ้าอยากเป็นคุณต้องเป็น talent อะถ้าคุณอยากได้สิทธิพิเศษคุณต้องเป็น talent นะ แล้วถ้าเพื่อนคุณเป็น talent แล้วคุณไม่ได้เป็นก็อย่าไปอิจฉาเขาอย่าไปสร้างเรื่องดราม่าไม่เกิดประโยชน์นะไม่เกิดประโยชน์พูดไว้ตรงนี้เลยพูดไว้ตรงนี้เลย นะ กลุ่มที่สอง มีผลงานสูง นะครับแต่ว่าศักยภาพอาจจะโซโซ ไม่ถึงขั้นต่ำอาจจะประมาณกลางๆไปไหนต่อไม่ได้แล้วอยู่ตรงนี้เหมาะอยู่แล้ว นะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่า cash cow cash cow หรือถ้าแปลเป็นไทยเขาอาจจะเรียกว่าถุงเงินถุงทองคนพวกนี้บริษัทก็ขาดไม่ได้นะครับ เพราะอะไรเขาเป็นกำลังหลักเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร เขาทำงานได้อย่างดีสม่ำเสมอนะไม่ใช่แย่สม่ำเสมอดีอย่างสม่ำเสมอ นะครับแต่ก็จะมีวิธีการ treat คนละแบบกันกับ talent คนพวกนี้เขาอาจจะไม่ได้อยากที่จะเติบโตไปข้างหน้าบางคนเคยเจอไหมแบบว่าอยากให้เป็นหัวหน้าแต่ไม่เอาอะ ไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นอย่าอย่าอย่ามาให้เป็นหัวหน้านะ ถ้าเป็นหัวหน้าจะออก ขออยู่ตรงนี้เหมาะสมแล้วไม่ได้ต้องการอะไร ก็อย่าไปบังคับฝืนใจเขานะไม่งั้นคุณก็จะเสียพนักงานดีๆไป เพราะฉะนั้นคนที่เป็น cash cow คุณก็จะต้องดูแลเขาในอีกแบบหนึ่งว่าจะดูแลแบบไหนล่ะให้เขายังคงสร้างผลงานได้ดีสม่ำเสมอแบบนี้ นะครับเขาไม่ได้ต้องการ จะบอกว่าไม่ได้ต้องการความก้าวหน้าผมว่าเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเรื่องดราม่าไปอีกแต่เขาอาจจะไม่ได้ต้องการมันจริงๆก็ได้นะ นะครับนะกลุ่มที่สามล่ะกลุ่มที่สามคืออะไรพวกนี้โอ้โหศักยภาพดี พวกนี้ทำงานดีนะ น่าจะทำงานได้ดีอ่ะใช้คำว่านี้ดีกว่าน่าจะทำงานได้ดีแต่ปรากฏว่าผลงานไม่มี คือมีศักยภาพสูงแต่ไม่มีผลงาน มันเกิดได้หลายอย่างนะครับคนพวกนี้เราจะเรียกว่า problem child ก็คือเด็กมีปัญหา เด็กมีปัญหาเกิดได้หลายอย่างอยู่ผิดที่นะ เป็น คนเก่งทางด้านนี้แต่ดันไปอยู่แผนกนี้ เข้าไปอยู่ผิดล็อกนะครับก็ไม่สามารถ ทำให้เกิดผลงานได้ นะครับสองอยู่กับหัวหน้าผิดคนฮะ อันนี้อาจจะขำนิดนึงนะก็คืออยู่ถูกที่นะแต่หัวหน้าใช้งานไม่เป็น หรือ อาจจะมีความไม่ลงรอยกับหัวหน้าคนนั้นเพราะอะไรเด็กมีปัญหาชื่อบอกอยู่แล้วว่าเด็กมีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางแก้คือไม่ใช่ว่าเอาเขาไปอยู่ที่อื่นไม่ใช่ว่าให้เขาออกนะครับลองไปดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะถ้าเกิดกับหัวหน้า สองคนนี้คุยกันได้ไหม ถ้าคนที่เป็น เอช อาร์ อยู่เนี่ยเข้าไปช่วยเคลียร์ได้ไหม ทำยังไงให้เขาเข้าใจกัน ถ้าเข้าใจกันเมื่อไหร่คนคนนี้จะสร้างผลงานได้ดีเลย นะครับ หรือถ้าอยู่ถูกที่เมื่อไหร่คนคนนี้จะสร้างผลงานได้เป็นอย่างดีเลย นี่คือเด็กมีปัญหา นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผลงานไม่มี ศักยภาพก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะ ผลงานไม่มีศักยภาพก็ไม่มีเช่นเดียวกัน พวกนี้แหละที่เขาเรียกว่า deadwood คือไม้ตายซากอะนะ เช้าทำงานหนึ่งชามเย็นทำกลางวันอีกสองชามเย็นจัดไปอีกสามชามนะ <laughs> ไม่ใช่เช้าชามเย็นชามนะ ทำงานแล้วไม่มีผลงานเลย ก็ต้องดูฮะว่าจะเอาไว้ไหม อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมามากที่สุดแล้วนะ ต้องดูว่าจะเอาไว้ไหม ทีนี้คำถามว่าจะเอาไว้ไหม มันเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าสมมติคุณไม่ได้ทำอะไรกับเขา คุณเก็บเขาเอาไว้ได้ ไม่ได้หมายความว่าให้ลาออก ให้ไล่ออกอย่างเดียว เก็บเอาไว้แต่ว่าก็จะต้องมีสิ่งที่เราเรียกว่า performance improvement plan ก็คือ เอิ่ม ให้เขาทำการ ทำ action plan ทำอะลงมือปฏิบัติในการทำให้ผลงานเขาดีขึ้น ถ้าเขาไม่อยากทำอันเนี้ย น่าจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ นะครับ มันมีเรื่องทางกฎหมายอันนี้เดี๋ยวไว้ค่อยเล่าต่อมันยาวนะครับ ก็ จริงๆแล้วถามว่า เอ้ย ถ้าคุณเลี้ยงคนที่เป็น deadwood ไว้แล้วคุณไม่ให้เขาออก คุณก็อาจจะได้อนาคต deadwood เพิ่มมากขึ้นก็ได้ ก็ในเมื่อบริษัทไม่เห็นทำอะไรเลย ก็ได้ยังยังได้เงินเดือนตามปกติ ได้โบนัสตามปกติ ดีไม่ดีได้มากกว่าด้วย ก็ลองพิจารณาดู นี่คือ สี่ช่องของ Talent แต่ส่วนอื่นๆจะไปแบ่งเป็นหกช่องไปเป็นเก้าช่อง อันนั้นแล้วแต่ที่ฮะ แต่แก่นของมันอยู่ตรงนี้ อีกอันนึงอ่ะ ไหนๆเพิ่มเติม เพิ่มเติมให้อีกอันนึง ตามทฤษฎีนะที่ผมเคยร่ำเรียนมาและเคยรู้มานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Talent ในองค์กรเนี่ยเขาบอกว่า อย่างเก่งก็ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเก่งก็ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ลองพิจารณาดูว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเกินได้หรือเปล่า อันนั้นคือทฤษฎี ทฤษฎีกับปฏิบัติมันอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นลองไปพิจารณาดู ว่า คุณจะทำตัวคุณให้เป็น Talent ได้ยังไง น่า เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ คุณรู้แล้วว่าเขาพิจารณากันแบบไหน แล้วคุณน่ะจะเป็น Talent ได้ยังไง เพราะอะไร การเป็น Talent มันพิเศษจริงๆนะ จะบอกให้ อยากให้ได้ลองเป็นฮะ อยากให้อึด กั้นใจสักนิดนึงนะ จริงจังดูสักปีหนึ่งนะ คุณอาจจะเป็น Talent เลยก็ได้นะ ไม่ผิดนะ มันไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่เคยเป็นแล้วจะไม่ได้เป็นนะครับ มันเปลี่ยนกันได้นะ เรื่องพวกนี้มันเปลี่ยนกันได้ นะ อี พี หน้า เรื่องอะไร ถ้าใครอยากฟังเรื่องอะไรบอกได้นะ พิมพ์มาได้ทาง inbox หรือมาทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ ไลน์ แอดก็ at hr at home <laughs> เกือบลืมนะ at hr at home เอ่อถ้า inbox ทางแฟนเพจก็ ดิว เอช อาร์ ข้างบ้านนะครับ ส่งมาได้ ผมก็เอามาเล่าให้แบบนี้แหละนะ คุณลองฟังดู อันไหนใช้ได้คุณเอาไปใช้ อันไหนใช้ไม่ได้ก็ ก็ลืมๆมันไป ก็ไม่ต้องเอาไปใช้นะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เรื่อง Talent Management มีประมาณเท่านี้ อี พี หน้า ผมก็จะเตรียมไว้ก่อนนะ แล้วถ้าคุณมีอะไรคุณก็พิมพ์มาละกัน เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ เพราะว่าคุณคือคนสำคัญ ผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อย สวัสดีครับ